วันนี้คุณกิติศักดิ์ดำรงทิพย์มากใช่ไหมครับ มาทำการ บูชาพระอังคารกับพระเสาร์นะครับ ซึ่ง ตามโบราณเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพระอังคารเสวยอายุนะครับ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ จะทำให้เกิดเจ็บเล็กเจ็บน้อยมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งโดยเฉพาะปัญหาชู้สาวจะเกิดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าพระอังคารเสวย คราวนี้พระเสาร์เข้าแทรกหมายถึงสภาวะที่ไม่ควรจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคที่ เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาไม่ค่อยหาย กระเสาะกระแสะเป็นนู่นเป็นนี่โดยเฉพาะโรคคนแก่ก็จะเกิดขึ้นได้ เช่นโรคปวดเมื่อย โรคข้อกระดูกโรคอะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีเคราะห์ร้ายต่างๆอีกหลายอย่างที่พระเสาร์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่ง เคราะห์กรรมต่างๆนะครับ จะมาเบียดเบียน ฉะนั้นเมื่อพระเสาร์กับพระอังคารเนี่ย เข้ามา ประจวบเหมาะเจอเจอกันเนี่ย ระวังที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง นะอารมณ์จะร้อนหงุดหงิดง่ายเกิดปัญหาหลายๆเรื่องอ่ะ แต่ที่เจอเจอมาส่วนใหญ่ ปัญหาชู้สาว ขัดแย้งกันเรื่องของคู่ครองขัดทะเลาะกับแฟนอะไรต่างเยอะแยะมากมายนะบางคนเลิกแล้วเลิกอีกก็มี นะตรงนี้ฉะนั้นการรับ พระอังคารกับพระเสาร์ในวันนี้จะทำให้ทุกอย่างค่อยๆจะคลี่คลายขึ้นนะครับคุณดำรงนะแล้วก็พิธีนี้เป็นพิธีแบบโบราณนะครับตั้งแต่สมัยนู่นน่ะตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนานมากๆเลยสืบต่อกันมาเรื่อยจนถึงหลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยจังหวัดชุมพร พระอาจารย์เจียนจันทวังโสนะครับตรงนี้ ก็มาถึงตัวอาจารย์ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ใครเท่าไหร่นะนอกจากว่ามาเป็น สายๆที่เขามาช่วยซึ่งอาจารย์เทพประทานนี่ตอนนี้เขากำลังดังมาก อาจารย์เทพประทานเนี่ยกำลังดังมากแล้วก็ นั่งสมาธิวันหนึ่งบางทีสามชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับบารมีเยอะคอยช่วยเหลือคนแล้วก็